อัสสลามุอะลัยกุม วิชาอิสลามศึกษานะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับการอ่านดุอาให้กับพ่อแม่นะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا อ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا เด็กๆ ลองฝึกอ่านดุอากันนะคะ แล้วอัดคลิปส่งมาทางไลน์นะคะ สำหรับคุณครูวันนี้ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ